สวัสดีครับ สวัสดีครับกิติครับอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรครับบ้านหลังข้างหลังผมเนี่ยคือ ทรงปั้นหยานะครับ นะเป็นบ้านทรงปั้นหยา วันนี้จัดโปรโมชั่นเลยครับ บ้านหลังนี้เคยลงคลิปตอน 50% เพื่อนๆอาจจะจำไม่ได้ตอนนี้เสร็จแล้วครับ ราคา 1,500,000 นะฮะหลังใหญ่มากๆครับพื้นที่ใช้สอยก็มี ด้านหน้าบ้านก็9 เมตรลึก8 เมตร 50นะครับ ใหญ่จริงๆวันนี้จัดโปรโมชั่นเลย 1,500,000 ลดให้ 200,000 เพื่อนๆโทรมาเลยนะครับลดให้ 200,000 เหลือ 1,300,000 แล้วส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลย คุณโทรมาเลยนะบ้านหลังนี้ทรงปั้นหยาใหญ่มากๆของลุงกำนันจรูนครับไปดูบ้านดีกว่าครับ นี่คือบ้านทรงปั้นหยาฝั่งนี้นะฮะตั้งแต่ ตรงหัวมุมเสาเนี่ยเสาใหญ่เนี่ยไปข้างหลังนะ8 เมตร 50แต่ถ้ารวมซุ้มด้วยตรงนี้2 เมตร 50นะ2 เมตร 50คูณ6 เมตร นะผมพูดเฉพาะซุ้มนะฮะซุ้มบันได2 เมตร 50คูณ6 เมตรนะครับตัวบ้านจากหัวมุมนี้ไปข้างหลัง8 เมตร 50มุมนี้ไปหน้าบ้าน9 เมตรครับไปดูรายละเอียดครับแต่ทำยากนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมอยู่ติดถนนใหญ่เห็นไหมนี่เห็นไหมความสวยดู นะโครงสร้างนะฮะเสาเป็นไม้เต็งนะฮะพื้นก็เป็นไม้เนื้อแข็งก็คือไม้เต็งด้วยนะครับนี่ ช่องนี้3 เมตร ช่องนี้3 เมตรช่องนู้นก็3 เมตรนะครับ นะฮะพูดถึงตัวบ้านนะครับมีซุ้มบันได ใหญ่อลังการจริงๆครับนี่ลดราคาเลยครับ ลดให้ 200,000 นี่บ้านรถจอดอยู่ รถของลูกค้ามาจอดอยู่นี่ มีมุกด้วยมุกยื่นออกตัวบ้าน ตัวห้องเดี๋ยว ผมไม่ดูฝั่งนี้ บ้านหลังนี้ใหญ่มากๆครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่นะฮะ นะมี1ซุ้มบันได1ห้องรับแขกแล้วก็มี1มี2กี่ห้องอ่ะ มี2ห้องนอนมี1ห้องครัว มี1ห้องน้ำมี1โอ้โหใหญ่จริงๆฮะเดี๋ยวไปสรุปด้านในดีกว่ามีอะไรบ้างครับไอ้รู้ว่าหน้ากว้าง9นะฮะลึกถึง8 เมตร 50แล้วก็ซุ้มบันไดต่างหากอีกเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม ตัวบ้านนิดหนึ่งเราเดินตัดใต้ถุนบ้านนี่แหละนะฮะเดินตัดใต้ถุนบ้านเพื่อไป เยี่ยมชมภายในบ้านให้ดูโครงสร้างไปด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเที่ยวในการเดินผ่านใต้ถุนบ้านเห็นไหมฮะ เนี่ยการวางคานวางเสวางรอดแน่นมากเลยครับแล้วก็เกลาอย่างดีความสูงของบ้านนะฮะ ก็คือ ความสูงของบ้านก็อยู่ที่2 เมตร 20เสาก็ใช้เสาหน้า8 นะเสาหน้า8นี่ฝั่งด้านข้างนะครับบ้านหลังนี้จัดโปรโมชั่นเลย 1,500,000 ใครโทรมาตอนนี้นะครับ ลดให้ทันที 200,000 นะครับเราลงคลิปไว้ก่อนแล้วตอนนั้นมันยังไม่เต็มรูปแบบมันยังไม่เสร็จ นะครับบันไดก็ทางขึ้นนะฮะ กว้าง1เมตร30นะครับหมายถึงกรอบนอกนะแต่ถ้าพื้นที่ใช้สอยก็คือ1เมตร20นะครับขึ้นมาถึงก็ วนขวามีพื้นที่ใช้สอยอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ1เมตร50คูณ1เมตร50ขอโทษนะครับพื้นที่ใช้สอยตรงนี้1เมตร30คูณ1เมตร30ทำมานั่งไว้ตรง ด้านกว่างด้าน ซ้ายมือนะครับแล้วก็มีบันไดฮะผมให้ดูบันไดขึ้นวนขวาอีกทีนะฮะ ก็ข้างล่าง5ข้างบนอีก5ขึ้นมาถึงก็จะเห็นนี่เลยครับท่านผู้ชม นี่ลูกกรงอยู่ตรงฝั่งซีกฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นมานั่งนะครับประตูทางเข้าระเบียงก็มีประตูอยู่ด้วยนะฮะปิดเปิดนะครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฝ้าเพดานตรงซุ้มบันไดก็ อย่างที่เห็นนะครับโอเคนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะรายละเอียดของซุ้มบันได แล้วก็มุมตรงมุมห้องก็จะมีมุกยื่นมา50 เซนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในครับ เปิดประตูทางเข้าระเบียงนะครับ รู้สึกว่าหลังเนี้ยแบบเนี้ยขายไปหลายครั้งแล้วนะหลายหลังแล้ว เอาให้ไวครับนะจดลดได้ 200,000 บาท จาก 1,500,000 นะฮะลดได้ 200,000 เหลือ 1,300,000 เราพูดในเนื้อวิดีโอได้เลยครับนะ มานั่งนะฮะตรงนี้ก็ อันนี้3 เมตรนะฮะฝั่งนี้ก็3 เมตร นะครับนี่บริเวณหน้าระเบียงนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมนะฮะระเบียงตรงนี้ก็คือ3 เมตรคูณ6 เมตรนะฮะ3 คูณ 6นี่ฮะใหญ่มากๆครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ ใครต้องการบ้านหลังนี้โทรมาหาเลยนะครับ ฝ้าเพดานก็อย่างที่เห็นนะเห็นไหมฝ้าเพดานตีแบบ สวยงามตรงระเบียงนะครับ เป็นแนวเรียบนะฮะเป็นแนวเรียบเชื่อมต่อกับนู่นฮะ ซุ้มบันไดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านใน ตอนนี้ผมเข้าไปข้างในฮะลองไปเปิดประตูดูเมื่อกี้เราใช้ประตูปิดเปิดเข้ามาจาก ระเบียงมีประตูด้วย ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้าห้องรับ เป็นห้องรับแขกนะเป็นประตูสไลด์นะครับออกซ้ายขวานี่ก็เป็นประตูสไลด์ออกซ้ายขวาครับ เข้ามาในห้องตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะครับห้องนี้ก็คือ3 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ3 เมตรคูณ3 เมตรห้องรับแขกทำเป็นห้องโถงก็ได้เพราะว่ามองไปฝั่งนู้นก็เป็นห้องนอน มองไปด้านขวาก็เป็นห้องนอน เรามาดูฝ้าเพดานนะฮะตรงห้องรับแขกห้องโถงตรงนี้นะครับตีเป็นรูปแปดเหลี่ยม ไปเล่นด้วยดาวนะฮะนี่ แล้วก็ห้องนี้นะฮะเป็นห้องนอนห้องที่1นะฮะเปิดมาจากห้องรับแขกก็2ขอโทษนะ3 คูณ 3ครับนะ ไม้เนี่ยโอ้โหมีไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่รวมกันอยู่นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งรวมพูดง่ายๆเลยครับแต่โครงสร้างเป็นไม้เต็งนะครับ ฝาเฟี้ยมนะฮะนี่ฝาเฟี้ยม นี่คืออยู่ในห้องนะฮะอาจจะมุมมืดนิดหน่อยผมก็หาแสงง่าย นี่ฮะหลุมก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเป็นหลุมคล้ายๆท้องเรือ นะครับนี่คือห้องนอนห้องที่1เราผ่านมาจากห้องรับแขก3 คูณ 3ห้องนอนห้องที่1 3 คูณ 3นะมาห้องนอนห้องที่2ครับออกมาทางเชื่อมห้องรับแขก นี่คือห้องนอนห้องที่2นะครับ ห้องนี้นะฮะก็คือ3 คูณ 6 เมตร 50ครับเห็นไหมฮะห้องใหญ่เลยครับห้องนี้ห้องใหญ่เลยทำเป็นห้องนอนก็ได้ห้องอะไรก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ นี่ฮะ บ้านทรงปั้นหยาอีกหลังหนึ่งที่จัดโปรโมชั่นนะครับ 1,500,000 ลดให้ 200,000 ทันทีถ้าลูกค้าโทรมาตอนนี้ครับ ก็ราคาจริง 1,500,000 ลดให้ 200,000 ก็เหลือ 1,300,000 เราพูดลงในเนื้อวิดีโอเลยนะครับนะฮะแล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพียงแต่ลูกค้าเนี่ยทำฐานไว้จะเอาแบบไหนก็ได้ครับเพื่อรองรับบ้านที่จะไปส่ง นะครับห้องนี้ก็คือ3เมตรคูณ3 6เมตร50หน้าต่างล้อมรอบตัวบ้านเลยนะฮะเป็นหน้าต่างทรงยาวนิดหนึ่งนะฮะเป็นหน้าต่าง ฝั่งด้าน ข้างก็ทั้งหมด2ช่องช่องละ3บานแล้วฝั่งด้านหัวมุกนี่ก็1ช่องครับนะฮะเป็น2บานเหมือนกัน นี่คือบรรยากาศนะครับภายในห้องนอนใหญ่3เมตรคูณ6เมตร50ตรงนี้คือห้องน้ำนะท่านผู้ชม ห้องน้ำนะแต่ว่าเขาไปทำหน้างานนะเดี๋ยวบางคนเห็นโล่งๆนะฮะ1เมตร50คูณ2เมตรครับ นะไปทำหน้างานก็คือ ไปปูกระเบื้องหน้างานนะพูดง่ายๆนะไปปูสมาร์ทบอร์ดหน้างานแล้วก็ปูเทพื้นก็หน้างานทุกอย่าง นะครับทำห้องน้ำให้ด้วยครับ1เมตร50คูณ2เมตรนี่ฝ้าเพดานนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปออกจากห้องน้ำมาห้องนอนใหญ่6เมตร50คูณ3เมตรนะฮะแล้วเราก็เดินทะลุมานี่เลยห้องรับแขก2ห้องนอนแล้วนะอันนี้มาถึงห้องโถงขนาดกว้างเลยครับตรงนี้เห็นไหม นะตรงนี้ก็คือ3เมตรคูณโอ้โหหน้าบ้านก็9อ่ะแต่โดนตัดห้องน้ำไป2เมตร เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะห้องน้ำหัวมุมห้องน้ำนะฮะมันเข้าได้ทั้งสองฝั่งห้องน้ำก็เข้ามาจากห้องนอนใหญ่ได้แล้วก็เข้าจากห้องตรงนี้ทำเป็นห้องครัวก็ได้นะ เข้ามานะห้องหัวมุมนะห้องน้ำ นะครับหน้าต่างไปข้างหลัง นะฮะตรงนี้ก็3คูณ9เลยแต่ว่าตัดไป ตรงนี้นะครับก็ผมให้อยู่ที่ตัดไป2เมตรนะจากนู่นไปนู่น2เมตรแต่ว่ามีพื้นที่ใช้สอยอยู่ตรงหัวมุมห้องน้ำนะครับ2เมตรนะฮะ2เมตรคูณ1เมตรทางนี้ได้ทางห้องครัวได้นี่คือฝ้าเพดานนะฮะท่านผู้ชม นะฮะนี่ฮะลองดูนะครับเพื่อนๆชื่นชอบก็โทรมาเลยครับตีท้ายห้องครัวก็คือตีแบบแนวเรียบ นะครับหน้าต่างก็เห็นนะ2ช่อง ช่องละ2บานเป็นหน้าต่างใหญ่ตรงยาว
เป็นไหนไป
เดี๋ยวครับเพื่อนๆบ้านหลังนี้นะฮะใหญ่มากๆจัดโปรโมชั่นครับ 1,500,000 ลดให้ทันที 200,000 มาโทรมาครับของลุงกำนันจรูนครับราคาอยู่ที่ 1,500,000 ลดให้ 200,000 ก็อยู่ที่ 1,300,000 นะฮะ 1,300,000 แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยใหญ่ขนาดนี้ขอโทษนะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อที่เขาไม่ส่งให้ฟรีนะค่าใช้จ่ายนะโหหลักแสนครับ ลูกค้าอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลยฮะเอาเป็นว่าคุณอยู่จังหวัดอะไร ลุงกำนันส่งให้ฟรีแล้วกันโอเคสรุปอีกทีนะ บ้านหลังนี้มี1ซุ้มบันไดขนาด2เมตร50คูณ6เมตร1ห้องรับแขกที่กิติยืนตรงนี้ก็คือ3เมตรคูณ6เมตรแล้วก็มีประตูทางเข้า ระเบียงด้วยแล้วก็ห้องรับแขก3เมตรคูณ3เมตรห้องนอนห้องที่1 3เมตรคูณ3เมตรห้องนอนห้องที่2 3เมตรคูณ6เมตร50ห้องครัวก็คือ9เมตรคูณ3เมตรแต่ว่าโดนตัดไป2เมตรนะครับตัดเพื่อไปตามห้องน้ำ2คูณ1เมตร50นะครับสรุป1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องรับแขก2ห้องนอน1ห้องครัวแล้วก็1ห้องน้ำครับ ราคาอยู่หน้าคลิปวิดีโอลดให้ 200,000 เมื่อลูกค้าโทรมาวันนี้ ต้องขอบคุณมากดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ